เราก็เลยเอาความสนุกที่มันคลาสสิกอะอย่างเราเด็กยุค 90 ใช่ไหม
อ๋อพวกเพลย์บอยแล้วพวกเพลย์บอยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เพลย์บอย
ไอเพลย์เพลย์เกม
อ๋อความสนุกของเด็กยุค 90 แซมนะฮะเพลย์บอย
เออ
เคยเห็นปฏิทินที่เป็นรายวัน
ครับ
อยากให้แซมช่วยสอนเราคร่าวๆหน่อยนิดนึงถ้าสมมุติเราไปทำศัลยกรรม
ได้เลย ได้ ครับ
เปลี่ยนใบหน้าเรา
ครับ
โงเ่เฮงเราจะเปลี่ยนไปด้วยไหมหรือว่าเขาวัดกันที่หน้าตอนเกิดสมมุติเราเปิดมาเราเจอโอ๊ยตกกระจายฉีกปฏิทินมา
ครับ ครับ
วันนี้เป็นวันอุบาทแต่วันนี้ยังจำเป็นต้องทำงานเกิดต้องติดต่อนู่นนี่นั่น
ครับ
แซมมีคำแนะนำไหมครับ สวัสดีทุกคนครับพบกับต้นคูณใน Koon O'clock อีกแล้วนะครับและสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับใกล้เทศกาลตรุษจีนอย่างนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ของสุดพิเศษจากโป๊ยเซียนไปแล้วที่เราทำเป็นประจำทุกปีเลยนั่นก็คือ ปฏิทินโป๊ยเซียนนั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายคนคงจะได้ปฏิทินอันนี้นะครับแล้วก็เอาไปแขวนเอาไว้เอาไปติดเอาไว้อยู่ที่ฝาบ้านนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างปฏิทินที่มีข้อมูลเกี่ยวกับโหราศาสตร์ต่างๆมากมายให้ข้อมูลอะไรกับเราบ้างไม่มีใครจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ดีไปกว่าผู้ที่ทำปฏิทินเหล่านี้ขึ้นมานะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาถึงแหล่งผลิตปฏิทินแล้วก็ที่สำคัญเป็นสำนักโหราศาสตร์ด้วยเดี๋ยวตามผมมาที่สำนักโหราศาสตร์น่ำเอี๊ยงครับตามมาเลยครับ วันนี้ผมนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับมาขึ้นที่สถานีหัวลำโพงเดี๋ยวเราจะเข้าซอยนี้ไปนะครับซอยนี้ชื่อว่าซอยพระยาสิงหเสนีนะครับต้องบอกว่าซอยนี้เป็นซอยประวัติศาสตร์มากๆเลยจะตามผมเข้ามาเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของกลุ่มคนไทยเชื้อสายจีนที่ทำคล้ายๆกับป้ายชื่อที่อยู่หน้าหลุมศพของคนจีนนะครับเขาเลยเรียกชุมชนนี้ว่าตรอกสลักหินนะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่ได้มีธุรกิจพวกนี้แล้วต่อมาเนี่ยก็ได้มีการจัดสรรที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้กับผู้คนในสมัยก่อนตรอกนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากตรอกสลักหินมาเป็นซอยพระยาสิงหเสนีในปัจจุบันครับ มาถึงแล้วครับสำนักโหราศาสตร์น่ำเอี๊ยงนะครับวันนี้นัดกับน้องแซมไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับแซมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับพี่ต้นคุณครับสวัสดีครับ
ไม่เคยมาเลยนะโป๊ยเซียนทำปฏิทินกับน่ำเอี๊ยงมา
หลายสิบปีแล้วครับ
หลายสิบปีมากๆนะ
สำนักโหราศาสตร์แห่งนี้ก็อยู่ในตรอกนี้หรือในซอยนี้ครับมา86ปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นอากงของผมเลยผมเป็นรุ่นที่3 ครับ
โอ้ รุ่นที่ 3
ครับ
เข้ามาในห้องนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทุกจุดเลยเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์หมด
<laughs> ครับ
แม้กระทั่งภาพข้างหลังของเราอันนี้
ใช่ครับ อันนี้เป็นภาพที่เป็นนักกษัตริย์ก็คือนักกษัตริย์จีนมีทั้งหมด12นักกษัตริย์ใช่ไหมครับภาพด้านขวามือเนี่ยก็คือเป็นนักกษัตริย์คู่ชงกันครับคู่ชงก็คือคู่ที่มันปะทะกัน
อ๋อ
รูปเนี่ยก็คือ นักกษัตริย์มีทั้งหมด12นักกษัตริย์มันจะแบ่งได้เป็นทั้งหมด6คู่ถ้าปีไหนเหมือนแบบนักกษัตริย์นั้นเป็นเจ้าปีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นนักกษัตริย์ที่ชงในปีนั้นครับฉลูกับแพะ
ครับ ปีฉลูชงแพะไก่ชงกระต่าย
ครับ ใช่ครับหมูชงกับงูม้าชง
หมูชงงูเล็กหมาปีจอเนี่ย
ปีจอชงกับปีมะโรง
ชงปีมะโรง
ปีขานกับปีวอกก็คือเสือกับลิง
ลิง
แล้วก็คู่สุดท้ายเลยก็คือปีชวดกับปีมะเมียครับ
อ๋อหนูกับม้านั่นเอง
หนูกับม้าครับ
เอ๊ะเคยได้ยินเขาบอกว่าปีชงมันชง
ครับ
100% ชง 75% อะไรเนี่ยมันมีหลักของมันไหม
<laughs> จริงๆแล้วปีชงแต่ละปีครับมีนักกษัตริย์เดียวเท่านั้นที่ชงครับ
อ๋อ
อันอื่นมันจะเป็นเฮงเป็นพวกแบบปฏิกิริยาอื่นๆกับเจ้าปีที่เกิดขึ้นแต่จะ
อ๋อ ผลกระทบ
ผลกระทบครับ
โอเคโอเค
ครับ ด้านนี้จะเป็นนักกษัตริย์ที่เป็นปีสมพงษ์ครับหรือแบบเขาเรียกว่านักกษัตริย์ที่หะกัน
ฮะคนจีนเรียกฮะมันมีวิธีการคำนวณน่ะรู้สึกว่าอันนั้นเนี่ยอย่างปีชงเนี่ยจะเป็นนักษัตร-6คือหมายถึงมันจะห่างกันอยู่6ปีเป็น pattern ไป
ครับ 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 ใช่ ครับ เป็น pattern ครับ
แต่พอฮะเนี่ยมัน
มันไม่ได้มีบวกลบตายตัว
ไม่ได้มีบวกลบ
ครับวิธีการที่ดูง่ายๆเลยว่านักกษัตริย์หะกันยังไงครับนำนักกษัตริย์12ตัวเนี่ยมาจับเรียงกันได้นักกษัตริย์ที่อยู่เริ่มจากชวดกับฉลูก่อนก็คือเป็นคู่หะกันสมพงษ์กันแน่นอนคู่ต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นขานกับปีกุลที่มันอยู่ห่างกันออกมาอีกนิดนึงคือขยับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นคู่หะของมันไปเรื่อยๆ
ติดกันอย่างนี้ อ๋อห่างขยับ อ๋อ
เริ่มจากชวดกับฉลูก่อนก็คือเป็นคู่หะกันสมพงษ์กันแน่นอนปีขานกับปีกุลปีเถาะกับปีจอปีระกากับมาโรงปีวอกกับปีมะเสง
ติดกันอย่างนี้ ระกามาโรง มาเสง
ปีมะเมียกับปีมะแม่ครับ
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่พอพี่เดินเข้ามาปุ๊บเห็นเลย
ครับ
คือโง่เฮงมีข้อมูลด้วย
ครับ
เดี๋ยวแซมพาพี่ไปดูหน่อย
ได้เลยครับ หลักการของโงเฮงนะครับคือมันเรียกว่าอู่ฉิงครับแปลตรงตัวคือมันเป็นทั้งหมด5ธาตุก็จะแบ่งลักษณะของโงเฮงของคนนะออกมาเป็นทั้งหมด5รูปแบบธาตุดินทองน้ำไม้แล้วก็ไฟครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับก็คืออันนี้เขาเรียกว่าถูแปลว่าดินครับ
ดินครับ
ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะโงเฮงของคนธาตุดินหน้าของเขาอะครับจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์ประมาณสี่เหลี่ยม
มีสันมีกราม
มีสันมีกรามค่อนข้างชัดเจนแก้มของเขาจะไม่ค่อยมีโหนกแก้มครับเราสามารถเหมือนแบบเดาลักษณะนิสัยของเขาได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นมีเหตุผลเป็นของตัวเองเชื่ออะไรบางอย่างเขาก็จะเชื่อมั่นในสิ่งนั้นมากๆครับ
อันนี้หัวไฟ
ครับ
เป็นคนธาตุไฟ
เขาจะมีโหนกแก้มที่ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ใบตรง หน้าผากของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงครับแล้วก็ตรงที่แบบตรงกรามของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบกระฉับกระเฉงรวดเร็วตัดสินใจใจร้อนประมาณนี้อันนี้เป็นโง่เฮงของคนธาตุน้ำให้นึกถึงเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งครับเป็นหน้าเขาจะเป็นค่อนข้างกลมแล้วก็เป็นมีวอลลุ่มครับเหมือนแบบหน้าเขาจะมีเหนียง
อ๋อ มีเหนียงเราชอบว่าทุกคนจำไว้นะทุกคนจำไว้นะ
มี
ไม่มีคำว่าหน้ามีเหนียงนะใช้คำว่าหน้ามี volume
หน้ามี volume ครับก็คือหน้าเขาจะแบบไม่ค่อยมีเป็นโหนกแก้มหรืออะไรที่แบบเป็นกรามชัด
เออ
ซึ่งโหงวเฮ้งของคนธาตุน้ำก็คือจะเป็นหน้ากลมๆแบบนี้แหละครับเราจะสังเกตง่ายๆมากๆเขาจะสามารถเหมือนแบบถ้าเขาจะทำอะไรใช่ไหมครับเขาสามารถเหมือนแบบทำอะไรแล้วเป็นเหมือนคลื่นลูกหนึ่งซึ่งถ้าตั้งใจแล้วมี
อืม ครับ
direction ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีเหมือนแบบไทม์ไลน์ให้กับตัวเองเนี่ยเขาจะสามารถสร้างให้มันเกิด impact มากๆจะเป็นคนที่แบบมีไหวพริบที่ดีเป็นคนฉลาดมีปัญญาครับโหงวเฮ้งของคนธาตุไม้ครับให้นึกถึงเป็นต้นไม้ต้นสูงๆหน้าเรียวหน้าผากของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าผากค่อนข้างกว้างกว้างออกมา
อืม ต่างอะไรกับธาตุไฟอ่ะ
ธาตุไฟก็คือเขาจะมีโหนกแก้ม
ธาตุไฟก็หน้าเรียวๆ อ๋อ
กรามของคนธาตุไฟจะเป็นเหมือนแบบ
ครับ
shape ตัว
จะเสียม
V นิดนึงใช่เป็นเสียมนิดนึงแต่เนี่ยของคนธาตุไม้ครับก็คือจะเป็นหน้ายาวเลยผิวของเขาจะเป็นผิวที่แบบไม่ได้เรียบเนียนขนาดนั้นเหมือนเป็นต้นไม้ครับอาจจะเป็นผิวขรุขระบ้างมีหลุมมีสิวอะไรพวกนี้บ้างสังเกตง่าย
อืมอืม เอาอย่างแซมนี่เป็นธาตุไฟป่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเริ่มดูเป็นละคุณไม่ต้องมาก็ได้นะหนำเอียงอ่ะมาโป๊ยเซียนก็ได้ตอนนี้ดูเป็นละตอนนี้หนำเอียงไม่ต้องมาละ
ครับ ได้แล้วได้แล้ว ไม่ต้องมาแล้วครับ <laughs> กลายเป็นสินแสแล้วครับ
ไอ้อย่างนี้พี่เป็นธาตุไม้ป่ะ
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณไม่ต้องมาแล้วหนำเอียงอ่ะโอเคปิดย้าย ไปถ่ายสำนักโป๊ยเซียนดีกว่า
<laughs> แล้วก็ลักษณะโหงวเฮ้งของคนธาตุไม้ครับเขาจะเป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้เหมือนแบบต้นไม้ที่แบบเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับอืม
แต่กิ่งก้านสาขาก็คือคนธาตุไม้เขาจะเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอครับ
อืมอืม
ครับสุดท้ายเลยก็คือโหงวเฮ้งของคนธาตุทองหน้าของเขาจะสังเกตง่ายคือเป็นหน้าวงรี
ครับ หน้ารูปไข่อะว่าง่ายๆ
หน้ารูปไข่เอาง่ายๆก็คือเป็นหน้ารูปไข่แล้วผิวของเขาจะเนียนมากๆเขาจะเป็นคนกล้าตัดสินใจครับเวลาเหมือนแบบให้นึกถึงคนธาตุทองก็คือเวลาที่เหมือนนึกถึงขวานด้ามหนึ่งอะครับถ้าสมมติว่าเขาเหมือนแบบไปออกรบใช่ไหมครับเขาจะกล้าฟันกล้าตัดสินใจอะไรพวกนี้ต่างๆเป็นคน
อ่า ครับ อืม
decisive ครับแล้วก็
อ๋อเหมือนโลหะ
ใช่และ
ตัดได้อย่างนี้เลย
ตัดได้แล้วก็อย่างหนึ่งพอเขาหน้าเนียนนะครับคนธาตุทองมักจะมีเหมือนแบบหน้าตาแล้วก็หน้าตาที่ดีเขาจะเป็นคนค่อนข้างโดดเด่นครับเพราะว่า
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์กล้าตัดสินใจครับ
อืมเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีโง่เฮงของหลายๆธาตุผสมกันอยู่
มีครับ
ซึ่งมันก็ทำให้ลักษณะนิสัยของคนคนนั้น
blend เข้าครับ
เด่นผสมผสานกัน
เหมือนหลักการเดียวกับของปาจื้อหรือแบบโหราศาสตร์จีนเวลาขึ้นดวงเลยครับครับ
อ๋อโอเคถ้าสมมุติเราไปทำศัลยกรรมเปลี่ยนใบหน้าเรา
ครับ ครับ
โง่เฮงเราจะเปลี่ยนไปด้วยไหมหรือว่าเขาวัดกันที่หน้าตอนเกิด
คือจริงๆคือถ้าพูดว่าเปลี่ยนไหมครับก็คือมันจะเปลี่ยนได้แต่คือมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากจากเค้าโครงเดิมครับ
อืม
ไม่มีความเชื่อที่แบบของโหราศาสตร์จีนก็คือถ้าสมมติว่าโหงวเฮ้งเปลี่ยนชีวิตก็จะเปลี่ยนเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วเหมือนแบบเราต้องยึดจากเค้าโครงเดิมในระดับหนึ่งว่าโอเคเค้าโครงเดิมเป็นประมาณนี้มันไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดครับครับ
อืม ครับ สมมุติถ้าเป็นคนเชื้อชาติอื่นเช่นเป็นคนเชื้อสายอินเดียเชื้อสายอาหรับเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยยังสามารถใช้ศาสตร์นี้ได้อยู่ไหมฮะ
อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องลองดูครับ ตอบไม่ได้เหมือนกันพี่ต้น
เคยมีไหมเคยมีไหม
เคยมีครับก็เหมือนแบบมีเวลาที่คนที่มาดูฤกษ์เป็นฝรั่งต่างชาติอะไรพวกนี้เขาก็จะมาถามเหมือนกันว่าเอ้ยโงเ่เฮงอันนี้คืออะไรแบบโงเ่เฮงของเขาเป็นคนธาตุไหนประมาณนี้ครับ
อ๋อ แต่มันก็ปรับใช้กับเขาพอได้เหมือนกัน
ปรับใช้ได้ใช่ครับคือจริงๆแล้วโงเ่เฮงอะครับเราไม่ได้ดูแค่ใบหน้าอย่างเดียวนะครับพี่คือเราต้องดูเหมือนแบบวิธีการพูดของเขาหรือแบบลักษณะท่าทางต่างๆซึ่งเวลาเหมือน
ครับ อ๋อ มันคือ appearance นะมัน คือสิ่งที่เป็น
appearance the whole appearance ใช่ครับ
อ๋อทั้งหมดเลย
เป็นสิ่งทั้งหมดเลย
ที่เราเห็น
ที่เราเห็นครับก็คือเหมือนแบบลักษณะการเดินท่าทางการแต่งตัวของเขาวิธีการพูดของเขาอันนี้เขาเรียกว่าโหงวเฮ้งครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานของยาดมโป๊ยเซียนที่อยู่ร่วมกับหนำเอี๊ยงเลยก็คือปฏิทิน
ครับ ครับ ปฏิทินรายเดือนครับ
นะครับ เชื่อว่าหลายคนน่ะเคยได้ปฏิทินของยาดมโป๊ยเซียนไปถ้าคุณเป็นลูกค้าของเราเป็น
ครับ
partner ของเราเนี่ยคุณจะต้องเคยได้ปฏิทินซึ่งหลายคนชอบมากนะแต่บอกว่าปฏิทินของหนำเอี๊ยงเนี่ยแบบให้ข้อมูลต่างๆเยอะมาก
ครับ ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อันนี้เรามีปีเก่าๆเนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบปฏิทินที่แบบรวมมาหลายปีมากๆตั้งแต่สมัยก่อนเลยครับเราเป็นโรงพิมพ์ด้วยครับก็คือผลิตปฏิทินเองเลยซึ่งเราก็จะมีลูกค้าที่มาพิมพ์โฆษณากับเราค่อนข้างเยอะมากๆในแต่ละปีครับแต่ของอย่างของโปรเซียนอันนี้ทำพิเศษมากๆเพราะว่าเหมือนแบบมันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับโหราศาสตร์ด้วยวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้ด้วย
นะฮะ อ๋อ ครับ อย่างอันเนี้ยเป็นปฏิทินปี 2565 นะครับปฏิทินที่ผมชอบเพราะอะไรรู้ไหม มีผลิตภัณฑ์ของเราครบทุกอัน อันนี้ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทานในหลอดเดียวกันนี่ hero product ของเรา มีพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนขนาด 8 cc 5 cc 3 cc ยาดม พีเพ็กซ์ แล้วก็ยาดม พีเพ็กซ์ 2 in 1 นี่คือสินค้าของเราทั้งหมดที่มีขายในประเทศไทย
ครับ ครับ
ไว้เอาสินค้ารุ่นส่งออกมาให้ทำปกบ้างเดี๋ยว
ได้เลยครับ
น่าจะสนุกดี
เพื่อส่งปฏิทินไปให้ต่างชาติด้วย
เนาะใช่ไหมนี่แหละทีนี้ต่างชาติก็จะดูโง่เฮงกันไปถึงละตินอเมริกาแซมนี่คืออีกปีหนึ่งที่พี่ชอบมากปี
<laughs> ครับ artwork แบบดูสนุกครับ
ใช่2567ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่เรา ครบรอบ88ปีคนไทยเชื้อสายจีนก็บอกว่าโอเคมันเป็นเลขมงคลเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้เราก็อยากจะรู้สึกว่า88เนี่ยอยู่มานานแล้วล่ะแต่เรายังสนุกกับมันอยู่เราก็เลยเอาความสนุกที่มันคลาสสิกอะอย่างเราเด็กยุค90ใช่ไหม
ครับ อ๋อพวกเพลย์บอยเลยพวกเพลย์บอยเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เพลย์บอย
ไอเพลย์เพลย์เกม
อ๋อความสนุกของเด็กยุค90แซมนะฮะเพลย์บอย
เออ
มันเป็นอย่างนี้แหละฮะมันเป็นอย่างนี้แหละฮะมันเป็นอย่างนี้ช่วยเอาออกอากาศด้วยนะครับช่วยเอาออกอากาศด้วยแอบดูหลังห้อง
เพลย์อะไรนะ ติดตลกละ เกมบอย
ไม่เกมบอ
เออเพลย์บอย
ยเทปคาสเซ็ต อันนี้ PlayStation
อ๋อ
GMP นี่คลาสสิกนะเพราะว่ามาตรฐาน GMP PICS เนี่ยยาดมตราโป๊ยเซียนเป็นยาดมเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลกตัวนี้เราจึงสามารถขายได้ในตลาดชั้นนำทั่วโลก
อืมฮึ
นี่ทีนี้เวลาเราเปิดปฏิทินอย่างปฏิทินโป๊ยเซียนอย่างเงี้ยที่เราเคยได้เนาะเวลาเห็นปฏิทินของหนำเอี๊ยงเนี่ยนอกจากคุณภาพดีมากนะทุกคนเนื้อกระดาษอะไรเนี่ยสุดยอดมากติดต่อได้เลยและที่สำคัญโป๊ยเซียนเราไม่เคยเว้นที่ว่างนะครับเราจะใส่โฆษณาลงไปท่านจะฉีกไปกี่เดือนกี่เดือนนะครับท่านก็จะเจอโฆษณาของเราไปเรื่อยๆนะครับอย่าหาว่าอย่างนี้เลยนะครับเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะฮะเราต้องทำมาหากินนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ นอกเหนือจากที่ยังมีโฆษณาครับก็ยังมีข้อมูลด้านบนอีกครับที่เกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์
อืม แล้วตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมารู้จักกับปฏิทินเนี้ยให้มากขึ้น
ครับ
อย่างพี่อ่ะดูแค่วันเดือนปีวันในสัปดาห์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะจันทรคตินิดหน่อยพี่รู้แค่นี้เอง
ครับ ข้อมูลในปฏิทินมันมีมากกว่านั้นเยอะเลยครับอย่างเหมือนแบบของแต่ละเดือนอย่างเช่นเดือนนี้เดือนกุมภาใช่ไหมครับเราสามารถดูได้ว่าวันเนี้ยวันธงชัยเป็นวันไหนวันธงชัยมันเหมาะกับการที่เราทำอะไรสำคัญซึ่งวันธงชัยจะเขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับเขาก็จะมีบอกเลยว่าวันที่1วันที่4วันที่6วันที่8วันที่10วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นฤกษ์
อืม อ่า อ่า ครับ อ๋อ วันธงชัย
เป็น nature ของวันพลังงานในวันนั้นเป็นพลังที่ดีซึ่งเหมาะกับการทำอะไรสำคัญต่างๆสมมุติว่าเราอยากจะรู้ลึกมากกว่าเดิมอีกครับยกตัวอย่างวันที่17วันฉลูไม่ถูกกับมะแม่หมายความว่าวันนี้นักกษัตริย์ประจำวันคือนักกษัตริย์ฉลูก็คือนักกษัตริย์วัว
อ๋อ เออ
คนที่เกิดปีมะแม่จะเป็นนักกษัตริย์ที่ชงกับนักกษัตริย์ประจำวันในวันนั้น
อ๋อ
ถ้าหากเราเกิดปีมะแม่แล้วต้องการทำอะไรสำคัญอย่างเช่นไปเซ็นสัญญาเปิดร้านในวันนี้ไม่ควรทำครับ
เออ อ๋อโอเคปกติเวลาเราได้ยินชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันคือปีนักษัตรแต่นักษัตรไม่ใช่แค่ปีใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ นักกษัตริย์ไม่ใช่แค่ปีครับ
อ๋อ
ชาวจีนเนี่ยครับเอานักกษัตริย์มาแทนทั้งปีเดือนวันแล้วก็เวลาเลยครับ
อืมฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าฟังอย่างเงี้ยโหราศาสตร์จีนจริงๆดูไปได้ถึงขั้นรายชั่วโมงเลยใช่ไหม
ครับ ครับ รายชั่วโมงครับ1วันมี24ชั่วโมงจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด12ยามครับก็คือ12ช่วงเวลาคนจีนเนี่ยพอไปถึง5ทุ่มปุ๊บใช่ไหมครับก็คือเขาหมายความว่าคือขึ้นวันใหม่แล้ว
เขาเปลี่ยนวันอ๋อ
เปลี่ยนวันตอน5ทุ่ม
อ้าวเหรอ
ใช่ไม่ได้เปลี่ยนวันตอนเที่ยงคืนเหมือนสากลทั่วไปนะซึ่งยามแรกเลยครับก็คือเป็นยามชวดตั้งแต่5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน59
เออเออ อ๋อโอเคเข้าใจ
ยามถัดไปจะเป็นยามฉลูก็คือตี 1ถึงตี 2:59
เอ๊ะโทษนะอย่างนี้พี่รู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ไปคำนวณคร่าวๆแล้วพี่ก็จะพอรู้สิว่า
ครับ
period ไหนของวันที่พี่จะไม่ค่อย happy เพราะมันเป็น
ถูกต้องครับเป็นนักกษัตริย์ที่ชงกับพี่
period มะโรง
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วก็จะดูอย่างนี้ได้คร่าวๆนะครับแล้วก็มีสรุปตรงนี้ให้ด้วยและเห็นด้านบนของหนำเอียงเนี่ยปฏิทินตรงนี้จะมีเหมือนคล้ายๆเป็นองค์ความรู้อะไรหลากหลายมากเลยแต่ละเดือนจะเปลี่ยนไป
ใช่ครับ ครับ ครับ หลากหลายมากๆจะเป็นเหมือนแบบคติสอนใจเราก็จะมีเหมือนแบบคนเกิดวันจันทร์อังคารผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกันยังไงดวงจะเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ อื
ครับซึ่งเหมือนแบบในปีแต่ละปีเราก็จะมีเนื้อหาพวกนี้ที่แตกต่างกันออกไปครับก็สามารถเปิดมาอ่านข้างบนนี้ได้
ม อ๋อ อย่างอันเนี้ยสอนใจเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันในการงานหนักก็เอาเบาก็สู้จงทำไปแม้ประกอบการค้านิดหน่อยก็ไม่ควรถือทำไปเถิดแล้วจะเกิดผลจริงๆก็มันเป็นหลักสากลเนาะนิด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 หน่อยหน่อย
เป็นหลักสากล ครับแล้วก็จะมีเหมือนแบบหลักดวงอะไรพวกนี้ด้วยว่าแบบมันอาจจะอยู่หน้าอื่น
ก็ต้องทำ ครับ ได้ได้ได้ลองมาพลิกลองมาพลิกนี่ลองพลิกสดเลยนะ
ได้ครับ ได้ครับเหมือนอันนี้ก็จะบอกว่าปีเกิดที่แบบคนที่ชะตามีเคราะห์เขาก็จะแบ่งแบบชะตามีเคราะห์เนี่ยแบ่งออกเป็นหลายแบบก็คือเป็นแบบไม้กวาดเข้าไม้กวาดออกแล้วก็มันต้นหญ้ามันตัวหมัดอะไรพวกนี้คือมันจะมีคำความหมายของที่สมมติว่าเราอ่ะเกิดปีนักกษัตริย์นี้ตอนช่วงเดือนนี้เนี่ยดวงของเราเนี่ยจะติดเหมือนแบบชะตามีเคราะห์ซึ่งมันจะมีวิธีการเป็นการแก้เคราะห์ต่างๆพวกนี้อยู่สะเดาะเคราะห์ถูกต้องครับ
อ่า ครับ อืม อืม สะเดาะเคราะห์ว่าง่ายๆ คนที่ไม่รู้ภาษาจีนเลยก็สามารถใช้ปฏิทินของนำเอียงได้
ครับ สามารถอ่านได้เพราะว่าตรงนี้เราก็มีแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วครับ
อื
ครับ
เคยเห็นปฏิทินที่เป็นรายวัน
ครับ
เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไปร้านอาหารต่างๆที่แบบแขวนตามผนัง
ใช่บางทีจะเห็น คุณลุงคุณป้าแขวนไว้ตามผนังแล้วเราก็มองแล้วแบบดูไม่เป็น
<laughs> แล้วก็ฉีกๆครับ
อยากให้แซมช่วยสอนเราคร่าวๆหน่อยนิดนึง
ได้เลย ได้เหมือนแบบเปิดมาหน้าแรกอย่างเงี้ยคือพวกวันสำคัญต่างๆครับคือมันจะเป็นสีแดงวันขึ้นปีใหม่วันตรุษจีนวันอะไรพวกนี้ที่เป็นวันสำคัญทางศาสนาหรือวันเป็นวันหยุดอะไรพวกนี้มันจะเป็นสีแดงทั้งหมดเริ่มต้นเลยเวลาที่เราเปิดมาปุ๊บอะครับก็จะเห็นว่าด้านบนมันจะเป็นวันสากลครับก็คือเป็นวันที่ตามปฏิทินสากลทั่วไปเลยด้านซ้ายมือก็จะบอกข้างขึ้นข้างแรมของไทย
อ่า ครับ อืม อันนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นปฏิทินจันทรคติ
ครับ
ซึ่งส่วนถัดมาครับที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบบอกเป็นข้างขึ้นข้างแรมของจีนเช่นกันอันนี้เป็นส่วนของจันทรคติจีนอันนี้เป็นสุริยคติจีนอันนี้จะแบ่งช่วงกันซึ่งอันที่เราดูแล้วสามารถมีประโยชน์มากที่สุดได้ก็คือเป็นหนึ่งเลยคือวันธงชัยถ้าเราเห็นว่าวันนี้เขียนว่าเป็นวันธงชัยเลิกแรมที่
อืมครับ ครับ ที่เป็นภาษาไทยเขียนนี่เลยนะ
ครับเป็นสีแดงอันนี้ก็คือรู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้เป็นวันดีนะถ้าต้องการทำอะไรสำคัญในวันธงชัยสามารถทำได้และอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูได้นะครับก็คือเป็นนักกษัตริย์เจ้าวันในวันนี้นะครับอยู่ด้านบนนักกษัตริย์ที่ไม่ดีในวันนี้คืออยู่ตำแหน่งด้านล่างถ้าสมมติว่านักกษัตริย์ของตัวเราปีเกิดของเราอยู่ด้านล่างอันนี้วันนี้ไม่ควรใช้
ครับ ใครเกิดปีชวด
ครับ
วันนี้ต้องระวังหน่อย
และถ้าสมมติต้องการทำอะไรสำคัญถึงแม้ว่าเป็นวันธงชัยก็ไม่ควรทำเพราะว่าตัวเราชงกับนักกษัตริย์ประจำวันในวันนั้น
ครับ อ๋อ โอเคโอเคแล้วมันมีวันฮะไหมวันโชคดีของเรา
ครับ มีครับก็คืออย่างที่อธิบายไปตอนช่วงแรกก็คือนักกษัตริย์ฮะก็คือเป็นนักกษัตริย์ที่เป็นคู่กัน
อ่า
ก็คือมะเมียเนี่ยครับก็คือจะคู่กับมะแม่
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเกิดปีมะแมเนี่ยได้เลย
ใคร ถูกต้องเป็นวันที่ดีเลยสมพงษ์กับเจ้าวันด้วย
แล้วก็วันธงชัยด้วย
ถูกต้องยิ่งดีคูณ2เข้าไปอีก
ฝากซื้อหวยหน่อยนะฮะวันที่20นะฮะวันที่ 20มกราคมคนเกิดปีมะแม
<laughs> ครับ จริงๆจริงๆอันนี้เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แบบเวลาคนที่เขาแบบดูตัวเลขแล้วไปซื้อเขาก็จะมองว่าโอ๊ยวันนี้เป็นวันสมพงษ์กับเราควรจะไปซื้อวันนี้
อ๋อ
อันนี้คนที่รู้เขารู้หลักการโหราศาสตร์จีนเขาก็จะไปซื้อในวันนั้นครับ
อุ้ยคุณมันมีประโยชน์มากนะเรารวยทางลัดกันเลยนะ
<laughs> นอกเหนือจากนักกษัตริย์แล้วก็วันธงชัยมันก็จะมีสามารถดูฤกษ์ยามด้วยตัวเองได้ปฏิทินจีนนะครับจะอ่านจากขวามือไปซ้ายมือตลอดตรงนี้ครับด้านบนนี้มันจะเขียนว่าเหมือนว่าเป็นปีเดือนวันแล้วก็เวลาจริงๆแล้วการดูฤกษ์ยามเนี่ยไม่ยากเลยครับแค่เราต้องจำ3ตัวนี้ให้ได้
อืม ครับ อ่ะ
3ตัวนี้ก็คือตัวภาษาจีนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ
นิดๆหน่อย
นิดๆหน่อยๆครับใน1วันของวันจีนนะครับมีทั้งหมด12ยาม
ๆครับ อ่ะที่เราคุยกันไป
ครับ ที่เราคุยกันก็คือยามแรกยามชวดจะอยู่ตรงนี้ขวามือตรงนี้ตัวจื้อตัวที่2ก็คือยามฉลูขานเถาะพวกนี้ไล่ไปแล้วก็มาลงบรรทัดนี้อีกทีหนึ่งครับแล้วตรงนี้คือมะเมียตอนช่วงประมาณ
ครับ เถาะ อ่า
11 โมงถึงเที่ยง59มะแม่วอกละกาจอกุลซึ่งตรงนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเนี่ยเป็นนาฬิกาของวันใน1วันครับคืออันนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่5ทุ่มใช่ไหมครับ 5ทุ่มอันนี้คือตี 1 ตี3
เออ ครับ ตีหนึ่งถึงตีสาม
ตีห้า
ตีห้า 7 โมง
ครับ แล้วก็9 โมงแล้วก็เนี่ยก็คือ
อ่า
11 โมงแล้ว
อ่าอ่า
ครับยามที่ดีเนี่ยมันจะบอกเลยว่าฤกษ์ยามตอนช่วงเวลาเนี่ยเป็นเวลาที่ดีเยี่ยมเราควรทำอะไรสำคัญในช่วงยามนี้ก็คือเราสามารถมาสังเกตจาก3ตัวหนังสือตรงนี้ได้ตัวที่มีกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ด้านล่างอันนี้อ่านว่าตัวจี
อ๋อ ครับผม
ตัวจีแปลว่ามงคลถ้าเป็นตัวนี้เป็นกล่องตรงกลางก็คือจงแปลว่าปานกลางจงกัวจงเจียนก็คือแปลว่าปานกลางครับส่วนตัวที่มันเป็นหนังสือสีดำเนี่ยแปลว่าไม่ดีเป็นเวลาที่ไม่มงคลตัวกากบาทอ่านว่าชง
อ่า จง อ่า ปานกลาง โอเค อ่าฮะ อ๋อ เพราะฉะนั้นสมมุติ
ครับ
คนที่จะเฮง 3-4 เด้งในวันนี้
ครับ
พี่เข้าใจถูกไหมก็คือคนที่ฮะกับมาเมียก็คือคนเกิดปีมะแม
นักกษัตริย์ ครับ ครับ
คนเกิดปีมะแมทำอะไรในวันนี้เป็นวันธงชัย
ครับ
และถ้าไปเลือกเวลาที่จีเนี่ยก็คือเวลามงคลจะยิ่งดี 3-4 เด้งเข้าไปเลย
ครับ ยิ่งดีเข้าไปอีก ถูกต้องครับถัดมาอีกตรงนี้ครับก็คือเขาจะบอกว่ากิจกรรมอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำในแต่ละวันซึ่งตรงนี้ก็จะบอกว่าสามารถเดินออกเดินทางไปเซ็นสัญญาธุร
เดินออกเดินทางได้
ชูฉิงอันนี้แปลว่าออกเดินทาง
ออกเดินทาง
ดูเจียอันนี้แปลว่าเหมือนแบบสามารถแต่งงานได้อันนี้
บล็อกนี้ควรทำนะบล็อกติดกับนักษัตรเนี่ยควรทำ
บล็อกนี้ควรทำครับ
ต่อไปบล็อกนี้ไม่ควรทำ
บล็อกเนี่ยครับก็คือเป็นตัวนี้ที่เป็นสีดำวันนี้ไม่ควรทำในวันนี้ซึ่งมันก็จะมีเขียนมันคล้ายคู่ก็คือแปลว่าเหมือนแบบเปิดโกดัง
ครับผม ไม่ควรเปิดโกดัง
ใช่ครับแล้วมันก็จะมีเหมือนแบบกิจกรรมอื่นๆในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไปด้านซ้ายมือถัดมาจิงรื่ออันนี้แปลว่าวันนี้พวกเทพเจ้าอะครับเหมือนแบบพลังงานที่ดีต่างๆมันจะมี2พลังงานก็คือมี
วันนี้ ครับ ทิศ
ฉายเสินกับฉีเสินเขาก็จะบอกว่าอยู่ตำแหน่งไหนในทิศไหนในวันนั้น
อย่างอันนี้ก็จะอยู่ตะวันออกเฉียงใต้
ครับพูดง่ายๆก็คือมันเป็นกลุ่มดวงดาวพลังงานที่ปล่อยออกมาสู่โลกเราในวันนั้นนั่นแหละครับ
แล้วอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าวันนั้นถ้าเราจะไหว้ไฉสิงเอี้ยะหรือไหว้ชีสิงอะไรเงี้ยเราจะต้อง
ครับ หันหน้าไปทางทิศนั้นเพื่อขอพรขอรับพลังงาน
หันหน้าไปทางทิศไหน เอาโหลดแอปเข็มทิศไว้นะโหลดแอปเข็มทิศไว้
<laughs> จริงๆในแอปของหนำเอียงก็มีครับจะบอกเลย
คุณผู้ชม ใช่แอปหนำเอียงจะมีแอปเนี้ย work มาก
<laughs> ครับ
เปิดดูปุ๊บตอนเช้ารู้หมดเลยข้อมูลต่างๆดาวน์โหลดยังไงครับผม
ครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้เลยครับคือเราก็ต้องใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดก็จะคำนวณเหมือนแบบพวกดวงตามหลักการของโหราศาสตร์จีนดวงปาจื้อเนี่ยแหละครับ
นอกเหนือจากข้อมูลทั่วไปแล้วก็คือข้อมูลภาษาไทยด้านล่างว่าเป็นวันธงชัยหรือบางทีถ้าโชคไม่ดีเขาเรียกว่าวันอุบาทวันกาลกินีก็หลีกเลี่ยงซะสมมุติเราเปิดมาเราเจอโอ้ยตกกระจายฉีกปฏิทินมา
ครับครับ ถูกต้องครับ กาลกินี ครับ ครับ
วันนี้เป็นวันอุบาทแต่วันนี้ยังจำเป็นต้องทำงานเกิดต้องติดต่อนู่นนี่นั่น
ครับ
แซมมีคำแนะนำไหมครับ
ต้องดูฤกษ์ยามตรงนี้ครับ
อ๋อก็คือเมื่อกี้ที่เราพูดกันไป
เนี่ย ที่แนะนำเลยใช่ครับหนึ่งเลยนะครับถ้าเราเกิดปีกุลเวลาที่ไม่ดีกับตัวเราเนี่ยคือเป็นเวลา มาเสง
ต่อให้เป็นมงคลก็อย่าทำ
ก็ ห้ามเด็ดขาดเลยครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือหาตัวจีนั่นแหละครับก็คือตัวเวลาที่ดี
โอเค จีอื่นที่ไม่ชงกับเรา
ถูกต้องครับจีอื่นที่ไม่ชงกับเราใช้เวลานั้นในการทำการสำคัญในวันนั้นครับ
อ๋อข้อมูลต่างๆที่มาจากปฏิทินไม่ว่าจะเป็น รายวันหรือว่าปฏิทินรายเดือน
ครับ ครับ
ตรงนี้เรามีคัมภีร์ที่เป็นหลักอ้างอิงข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
มีครับคือจริงๆแล้วอะครับตั้งแต่เราก่อตั้งสำนักมาอันนี้คือเป็นตำราปฏิทินของน่ำเอียงครับตั้งแต่รุ่นอากงของผมเลย80ปีแล้วครับ
อืม อุ้ย ขอจับหน่อยนะฮะเป็นมงคลอย่างน้อยต้องมีศาสตร์ต่างๆ
<laughs> ครับ ซึ่งข้างในตัวตำราเนี่ยครับมันจะสามารถอ่านดวงของเราในแต่ละปีได้ว่าดวงปีนี้เราจะเป็นยังไงแล้วก็คนที่แบบชื่นชอบเกี่ยวกับโหราศาสตร์จีนเขาสามารถมาศึกษาวิธีการอ่านดวงในเล่มนี้ได้ครับ
ครับ อืม อันเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆกับคู่มือ
ครับ
เหมือนไกด์บุ๊กอะ
เป็นไกด์บุ๊กซึ่งสมัย
ในการคำนวณ
ใช่ครับก็คือซึ่งสมัยก่อนอากงท่านก็เหมือนแบบมีความตั้งใจที่อยากจะนำโหราศาสตร์จีนเนี่ยมาเป็น guideline ให้กับชีวิตผู้คนเหมือนแบบมาเผยแพร่ก็เลยเหมือนแบบนำข้อมูลตรงนี้มาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็เหมือนแบบส่งข้อมูลพวกนี้ให้ตามโรงเจตามวัดตามศาลเจ้าต่าง
ครับ อืม มันเหมือนเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่รวบรวมองค์ความรู้เอาไว้เป็นอาจจะเป็นในเชิง
ๆมัน ครับ สถิติ
สถิติอะไรต่างๆพวกนี้แต่ไม่ได้แปลว่าเราอะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
ครับ
จริงๆแล้วมันขึ้นกับการกระทำของเราในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับคือจริงๆดวงจีนเหมือนแบบมันจะมีหลักการทั้ง3อย่างก็คือเป็นอันนี้คือดวงล้วนๆเลยว่าเหมือนแบบเรากำเนิดมาเป็นแบบนี้เรานักกษัตริย์นี้เราเป็นคนธาตุแบบนี้ส่วนที่2คือตี้คือเป็นสภาพแวดล้อมหรือ
กำหนดมา อ่ะโอเค
surrounding ของเราสังคมของเราส่วนสุดท้ายเลยคือเหรินพูดง่ายๆก็คือเป็นสติหรือตัวเราเองในการตัดสินใจทำอะไรต่าง
ครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นกับโชคชะตาฟ้าลิขิตอย่างเดียวเนาะ
ๆไม่ได้ ไม่ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราลิขิตชีวิตตัวเองด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับโหวันนี้ต้องบอกว่าได้ความรู้เยอะมากจริงๆหลายคนที่มีปฏิทินจีนอยู่กับบ้านเนี่ยวันนี้เราดูเป็นมากขึ้นละ
ครับ
ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ที่สำคัญอย่างที่เมื่อกี้แซมบอกไป
ใช่ครับ ครับ
ฟ้าลิขิตส่วนหนึ่งสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือตัวเราเองนะครับวันนี้ขอบคุณแซมมากๆและขอบคุณทางน่ำเอี๊ยงด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีมากๆเลยครับขอบคุณครับพี่ต้นคุณครับ
ปฏิทินโป๊ยเซียนโดยน่ำเอี๊ยงนะครับผลิตมาพิเศษสุดๆทุกปีเลยนะครับและสำหรับปีนี้ใครอยากได้ปฏิทินพิเศษชุดนี้นะครับคอมเมนต์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า Facebook เพียงตอบคำถามง่ายๆว่าในวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีนปีนี้คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนตามรอยรายการ Koon O'clock นะครับพร้อมบอกเหตุผลครับเราจะคัดเลือกนะครับ5รางวัลจาก YouTube และ5รางวัลจาก Facebook เอาปฏิทินโป๊ยเซียนโดยน่ำเอี๊ยงไปดูวันธงชัยไปดูฤกษ์ดีไปดูมงคลยามกันส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับอย่าลืมตอบคำถามกันนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บบ๊ายบายครับผม EP หน้าครับต้อนรับสิริมงคลกันในเทศกาลดีๆอย่างเทศกาลปีใหม่และเทศกาลตรุษจีนนะครับพาทุกคนไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเจาะลึกกันเลยที่วัดเก่าแก่ใจกลางเยาวราชวัดเล่งเนื้อยี่ที่หลายคนคุ้นเคยยังมีมุมลับยังมี secret item อีกมากมายที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ติดตามกันได้อย่างละเอียดเลยใน Koon O'clock EP หน้าครับ
วันนี้เรามาทดสอบกันนะครับที่เมื่อกี้สอนไปเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งเนี่ยว่าพี่ต้นคูณจะสามารถบอกได้หรือเปล่าว่าคนคนไหนโหงวเฮ้งเป็นคนธาตุอะไร
เดี๋ยวเราเริ่มจากทีมงาน Koon O'clock ของเรานะฮะ
ได้เลยครับ
มาดามเดียนะครับ
ครับ
พิจารณานะครับ มี volume
ครับ
ทองไม่ใช่ไฟไม่ใช่ดินไม่มีโหนก คิดว่าธาตุน้ำ
ธาตุน้ำครับ
ใช่ไหมครับ
ใกล้เคียง
เห็นไหมสุขุมเยือกเย็นนะฮะเหมือนน้ำอยู่เยือกเย็น
มีสติปัญญาครับเป็นคนธาตุน้ำ
นะครับ ต่อไปนะครับพี่กุ๊กไก่ดูเฉพาะจมูกนะครับเป
ครับ ครับ
็นไฟนะครับ
ครับ
จมูกเป็นไฟนะครับลุกโชติช่วงจริงก็เหมือนน้ำนะ
จริงๆเป็นคนโหงวเฮ้งของคนธาตุน้ำครับเป็นวงกลมเป็นครับครับ
ใช่ไหมจริงเป็น เป็นวงกลมมี volume
มีวอลลุ่มครับ
แต่จมูกอย่างเดียวเป็นไฟอันนี้ไฟอยู่กลางน้ำเลยครับประธานโทษลอยกระทงเหรอ เห็นมีไฟอยู่กลางน้ำนี่คือโง่เฮงลอยกระทงนะฮะต่อไปพี่นุ่นนะครับ เป็นโง่เฮง ทำไมทุกคนดูมี volume หมดเลย
แบบหน้ามีวอลลุ่มกันทุกคนครับ
กองเนี้ยทุกคนมี volume หมดเลยทุกคนรู้สึกว่านุ่นอะออกไปทางธาตุดิน
ครับเพราะว่าอาจจะเห็นกรามที่ได้ชัดใช่ไหมครับครับ
เป็นคนหนักแน่นเป็นคนหนักแน่นเช่นใบเสนอราคาอะไรมาบอกว่าลดราคาได้ไหมไม่ได้ค่ะราคานี้ค่ะ
ใช่เป็นคนหนักแน่นครับ
เนี่ยคือคนหนักแน่น
เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงครับใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยเนาะสอบผ่านไหม
ผ่านครับผ่าน
ผ่านนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ 3 คะแนนเต็มนะ <laughs>